ถ้าไม่ดูคลิปนี้นะคะ ระวังเงินที่หามาได้ทั้งชีวิตจะหายวับไปกับตาค่ะ คือเราเป็นคนที่อ่านข่าวอยู่ทุกวันแล้วก็จะเห็นแบบภัยไซเบอร์หลากหลายกับพวกมิจฉาชีพเนี่ยบางทีแบบโดนหลอกเงินหลอกทองไปหมดตัว เรารู้สึกว่าดูเองก็รู้สึกว่าเศร้านะ ทีเนี้ยไปเจอคลิปคลิปหนึ่งของทีมตำรวจไซเบอร์นะหรือว่า CyberBooster เนี่ยเขาทำคลิปเนี่ยขึ้นมานะคลิปที่เกี่ยวกับเรื่องของการสร้างภูมิสู้ภัยไซเบอร์ ก็เป็นคลิปที่อยากจะมา react กับเพื่อนๆ เพราะว่ามันเป็นคลิปที่รู้สึกว่า work มากๆเลยอ่ะเดี๋ยวเราไป react พร้อมๆกันดีกว่า มา
พวกมันมองว่าผู้สูงอายุหลอกง่าย และใช้จิตวิทยาในการล่อลวงให้เหยื่อหลงเชื่อ
คืออันนี้จริง
ชายอายุ 86 ปี
คือคนที่แบบเป็นผู้สูงวัยอ่ะ คือจะโดนไอ้พวกมิจฉาชีพเนี่ยหลอก
ปลอมเสียง ปลอมเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐ
หน้าผู้กองแล้วใช้มีดไหม
คือแล้วตอนนี้มันเก่งถึงขั้นแบบเป็น AI แล้วอ่ะ
เก็บเงินมาทั้งชีวิต หายไปในพริบตา
อย่างที่เราบอกตั้งแต่ต้นไงคือบางทีแบบเก็บเงินมา เงินไม่ได้ใช้อะ
ดำเนินคดี
บอกว่าคุณเนี่ยมีส่วนพัวพันเกี่ยวกับการฟอกเงิน
อันเนี้ยก็ทำให้คนกลัวเพราะว่าคนก็ไม่อยากจะแบบโดนตำรวจจับอ่ะ มันก็หลอกว่าแบบโดนดำเนินคดีนะคะ
มิจฉาชีพ ใช้วิธีการชักชวนให้ผู้คนทำงานออนไลน์โดยเสนอค่าคอมมิชชั่นทำให้ผู้เสียหายหลงเชื่อ
หลอกคนรายได้น้อย หรือต้องการหารายได้เพิ่มไปทำงานกับมัน
เอาคนในครอบครัวมาเป็นตัวประกัน
เข้าใจเลย
อาจเป็นภาพการแสดงจากมุมกล้อง
เอ้ยอันนี้อ่านข่าวอยู่ คือเศร้ามากคือแม่เขาก็คือแบบเขาเรียกนะ กลัวลูกจะแบบว่าโดนทำร้ายอ่ะ อันนี้อ่านข่าวอยู่ อันเนี้ยเศร้าจริง
มีสติ
ตรวจสอบเบอร์โทรให้ดีว่าเป็นเบอร์
มีสติตรวจสอบเบอร์โทรให้ดีนะคะ
ควรตรวจสอบข้อมูลก่อนทำธุรกรรมใด
อย่าตื่นตระหนก
ตรวจสอบข้อมูล
ประหม่าหรือหวาดกลัว
อันนี้
อย่าให้ความโลภ
ยากอยู่นะ
ติดต่อพวกเราให้เร็วที่สุด
CyberBooster
CyberBooster
อ่ะ CyberBooster นะคะ สร้างภูมิสู้ภัยไซเบอร์นะคะ
CyberBooster
ดูคลิปแล้วต้องมีสติเลยนะคะ อย่างตัวเองเนี่ยก็เคยโดนหลอกในลักษณะนี้เหมือนกันนะคะ ก็คือว่าเป็นการกดลิงก์นะคะ เพื่อไปสมัครบัตรเครดิต แต่ว่าก็มีการพูดคุยกันแล้วเขาจะให้โอนเงิน แต่ว่าดูมาเยอะไงเสพข่าวมาเยอะก็เลยไม่โอน พอไม่โอนปุ๊บก็คือจบกันไปเกือบแล้ว ใครที่สงสัยว่าเรากำลังถูกหลอกอยู่ หรือว่ามีเพื่อนฝูงต่างๆ ที่โดนในลักษณะแบบนี้นะคะ ก็สามารถที่จะติดต่อไปได้ที่ช่องทางออนไลน์ของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะ หรือว่าจะโทร 1441 นะคะ ตลอด 24 ชั่วโมงก็ได้นะคะ ช่วยกันส่งต่อคลิปนี้ออกไปนะคะ เราจะได้เป็นการสร้างภูมิสู้ภัยไซเบอร์นะคะ อย่าให้มิจฉาชีพมาหลอกเราค่ะ